สัปดาห์ที่แล้วกับการแข่งขันของเหล่าศิลปินเพชรสีเขียวในโจทย์เพลงลูกทุ่งเครื่องไทยที่บอกได้เลยว่าไม่มีใครยอมใครดุเดือดจนถึงวินาทีสุดท้าย จนทำให้คณะกรรมการถึงกับมีน้ำตา และศิลปินที่ต้องตกรอบไปอย่างเหนือความคาดหมายก็คือตูหลูชัชลินผู้ที่ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวเต็งของเพชรสีเขียวกับการเก็บคะแนนสามร้อยเต็มถึงสองครั้งแต่ก็ต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดายบนเวทีแห่งนี้
ถึงแม้วันนี้ผมจะไม่ได้เข้ารอบต่อแต่สิ่งที่ผม ได้กลับมามันประเมินค่าไม่ได้ครับ
วันนี้กับการแข่งขันโค้งสุดท้ายในโจทย์เพลงลูกทุ่งเครื่องไทยของเหล่าศิลปินเพชรสีชมพู นำทีมโดยสองแชมป์อย่างโอพีรพลก้องก้องสมุทร และศิลปินที่ถือว่าน่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในการแข่งขันป่าแป้งพลอยชมพู ถือว่าเป็นเพชรอีกหนึ่งสีที่การแข่งขันเข้มข้นเป็นอย่างมากเพราะเพียงพลาดนิดเดียวก็อาจหมายถึงการตกรอบใครคือเพชรที่เจิดจรัสที่สุดบนเวทีแห่งนี้คงต้องลุ้นกันแล้วแหละครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการเพชรตัดเพชร เราอยู่ในรอบเก้าอี้ดนตรีครับในโจทย์เพลงลูกทุ่งเครื่องไทย วันนี้จะเป็นการแข่งขันกลุ่มเพชรสีสุดท้ายแล้วนั่นคือกลุ่มเพชรสีชมพูนะครับที่ผ่านมาเป็นกลุ่มเพชรสีเขียวสองสาวผ่านเข้ารอบไปแล้วแต่เรียกได้ว่าการแข่งขันเข้มข้นสนุกสนานแล้วก็ประทับใจอย่างมากเลยนะครับและผู้ที่จะมาค้นหาเพชรเม็ดงามกับเราก็พร้อมแล้วครับคณะกรรมการทั้งสามท่าน อาโนตเชิญยิ้ม พี่สุนารีราชสีมา คุณครูสลาคุณวุฒิ ที่ผ่านมานะฮะกลุ่มเพชรเสียงต่างเราได้เห็นน้องๆพี่ๆศิลปินครับได้โชว์ความสามารถศักยภาพต่างๆอย่างมากมายเลยครับคณะกรรมการเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับอาโนตครับ
สิ่งที่ผมดีใจมากที่สุดคือน้องเขาร้องกับเครื่องไทยเนี่ย
ครับผม
เราได้เห็นความสามารถของเด็กๆของเพชรแต่ละเม็ดที่เขาผ่านจากเวทีไมค์ทองคำมา เราเพิ่งรู้ว่าศักยภาพของเด็กแต่ละคนน่ะสามารถคิดดนตรีขึ้นมาและพูดคุยกับ กลัดแบน
ครับ
ว่าเขาต้องการอย่างนี้ต้องการอย่างนั้น และเขาเอาความเป็นไทยขึ้นมาผสมผสานกับเพลง เด็กๆทุกคนเก่งเขาไม่ธรรมดาเป็นเด็กรุ่นใหม่ แต่ความเป็นไทยเขาไม่เคยทิ้งน่าชื่นชมครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ พี่สุครับ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่อัปเดตความสามารถของเด็กๆทุกคนจริงๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโจทย์เพลงถนัด โจทย์เพลงยุคแผ่นเสียงกับเครื่องไทย
ครับ
เด็กๆทุกคนโชว์ศักยภาพออกมาอย่างอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลยว่าพวกเขามีทักษะแล้วก็มี มีพัฒนาการที่ดีมากๆนะคะ ก็ชื่นชมแล้วก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เด็กๆสู้นะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ คุณครูสลาครับ
เวทีเพชรตัดเพชรนี่ การร้องเพลงไม่ได้หมายถึงการเป็นนักร้องและร้องเพลงอย่างเดียว ต้องร่วมคิดร่วมโชว์และก็ที่สำคัญคือได้เห็นปฏิภาณไหวพริบ ในการแก้ปัญหาในแต่ละครั้งที่เขาแข่งขัน มันเป็นองค์ประกอบของคนที่จะเป็นศิลปินที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งทุกคนทำได้ดีมาก และมากไปกว่านั้นก็คือเราได้เห็น ความสามารถที่คาดไม่ถึง เขามาสำแดงออกในเวทีตรงนี้ อยู่ดีๆมีขับเสภา อยู่ดีๆมีเล่นลิเก อยู่ดีๆมี มีหลายๆอย่างที่เราเราไม่เราไม่รู้มาก่อนว่าเขาทำได้ แต่เขามาแสดงตัวที่นี่ เยี่ยมมากครับ เก่งครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ เช่นเดียวกันครับวันนี้เราจะได้เห็นความสามารถที่หลากหลายของน้องๆทั้งสามคนเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับก่อนทำการแข่งขันครับในโจทย์เพลงลูกทุ่งเครื่องไทยเราไปชมกติกากันเลยครับเชิญครับ
กติกาการแข่งขันรอบเก้าอี้ดนตรีในโจทย์เพลงลูกทุ่งเครื่องไทย จะต้องร้องเพลงคนละหนึ่งเพลงโดยคณะกรรมการทั้งสามท่านจะมีคนละหนึ่งร้อยคะแนนรวมเป็นสามร้อยคะแนนและในรอบนี้เรามีกรรมการรับเชิญพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งท่านหากเกิดกรณีที่ศิลปินทำผลงานออกมาได้เท่ากันทั้งสามคน คะแนนตัดสินจะมาจากคณะกรรมการพิเศษของเราอีกหนึ่งร้อยคะแนน ผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะต้องตกรอบกลับบ้านทันที แชมป์เพชรตัดเพชรจะได้รับเงินรางวัลจากนิสสันนาวาร่า ห้าแสนบาทและรองแชมป์จะได้รับเงินรางวัลจากนิสสันนาวาร่า ห้าหมื่นบาท
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับจะมาร่วมเป็นกรรมการรับเชิญในรอบนี้กับเราด้วยนะครับผมนักร้องลูกทุ่งชายรุ่นเก่าแล้วเขามีท่าเฉพาะตัวด้วยท่านี้ครับ รู้ไหมครับใครครับอโนตครับ
จีรพันธ์วีรพงศ์
นั่นแหละครับ ดูอีกทีนะครับ
ละพินภูไทย
นักร้องสูงโปร่งจมูกโด่งแหลมเปี้ยว
ศักดิ์สยามเพชรชมพู
ไม่เฉียวแล้วก็ไม่ชนเลยนะครับผม ไปพบกับเขาคนนี้ครับยิ่งยงยอดบัวงามในบทเพลงหนุ่มสุรินทร์รักสาวสุราษฎร์
โอ้ยเพลงนี้ก็อยากฟังอยากฟัง
สวัสดีครับ พี่หนุ่มสุรินทร์ ลงรักอยู่พินบ้านดอนใช่พี่จะมาหลอกลอนสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี น้องสวยจังหู โฉมตรูน่ารักหูจีบองสลายเนียงนั้นเท่าชีวีตัวพี่นี้พูดออกจากใจ ได้มาเที่ยวงานชักพระพี่จำได้ดี น้องเดินควงกับพี่ ชมตาปีแม่น้ำสดใส คือดัลแต่เนียงสาวภูมิเรียงมาบ้องเต้าชะงายน้องบนถึงพี่มั่งไม้สาวเมืองใต้นางลงโน รา เต้าละโอยเนียงสไร สาวใต้ไปมาอยู่พินอยากชวนเจ้าไปสุรินทร์ให้ถึงถิ่นบ้านพี่สักครา เต้าจี้ตำไรซอสาวเออต้องรอยราสา แล้วค่อยไปเลโนราเมื่อกลับมาสุราษฎร์ธานี พี่หนุ่มสุรินทร์ รักสาวสุราษฎร์จริงใจ ไม่รู้ฮอกกันทำไร จงเชื่อใจเถิดน้องคนดี พี่หนุ่มสุรินทร์ไม่เล่นลิ้นโปรดเชื่อว่าจี รักสาวสุราษฎร์ธานีจากใจพี่หนุ่มเมืองสุรินทร์ ตลอยเนียงสไร สาวใต้ไปมาอยู่พินอยากชวนเจ้าไปสุรินทร์ให้ถึงถิ่นบ้านพี่สักครา เต้าจี้ตำไร ซอสาวเออต้องรอยราสา แล้วคอยไปแลโนราเมื่อกลับมาสุราษฎร์ธานี พี่หนุ่มสุรินทร์ รักสาวสุราษฎร์จริงใจ ไม่รู้ฮอกกันทำไร จงเชื่อใจเถิดน้องคนดี พี่หนุ่มสุรินทร์ไม่เล่นลิ้นโปรดเชื่อว่าจี รักสาวสุราษฎร์ธานีจากใจพี่หนุ่มเมืองสุรินทร์
พี่ยิ่งยงยอดบัวงามสวัสดีคร
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ับขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยจ้า เดี๋ยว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  ผิดด้านผิดด้านด้านนี้ครับผม
ผมยังอยู่เหรอฮะ
ยังอยู่สิครับ
อ้าวไม่ได้ให้ไปกับน้องๆเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็ไปเอง
ผมมีไอดอลไงแบบว่าคือไอดอลผมเขาชอบไปกับแดนเซอร์ไง
ค่ะเออมีด้วยเหรอฮะ
มีครับ
ที่นี่นะ
โอ้ยคนนี้เขา
ก็มีแต่คนรักครอบครัว
อุ้ยเดี๋ยวนี้อาจจะรักเมื่อก่อนเนี่ยสมาคมรักแดนเซอร์
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวนี้เขาเป็นนายกสมาคมรักครอบครัวโถ่เอ้ยทำเป็นรัก
ใครครับเนี่ยอยากรู้จักจังเลยใครฮะ
ฮะ คนจมูกบานๆ
โอ้
แล้วก็เวลาเขาพูดอะไรก็ชอบแลบลิ้นแป๊บแป๊บแป๊บเงี้ย
อ่า
อ๋อนั่นไม่ใช่ลิ้นครับผมริมฝีปากครับผม ให้สิทธิ์พาดพิงครับผม
มันเป็นอาแบบนี้ไปแล้ว
ครับเป็นอะไรครับ
อดีต
โอ้อันนี้
โอ
สวัสดีพี่โน้ตครับ
้
ครับผม
สวัสดีเจครับ
อดีตด้วยอดีตด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครูครับ
โอ้วันนี้ได้เอานำบทเพลงนี้ฝากเรา
ครับผมจริงๆแล้วก็อยากจะร้องเพลงคนอื่นบ้าง
ครับผม อืม
แต่ว่าเราร้องไม่เป็น
ครับ
เราร้องเพลงตัวเองดีกว่า
ดีกว่า
สบายใจด้วยและดนตรีนี่มันเข้ากับทางดนตรีไทยด้วย
ครับผม อืมโอ้โหเสียงซอเนาะ
นะฮะ ครับ
ใช้ได้เลยไหมพี่นะ
ไหนลองสีให้ฟังดิ โอ้ครับ พอแล้วพอแล้วโอ้โหได้ยินไหม
ได้ยินครับผม
เออแสดงว่าคุณได้ยินจริงๆด้วย
ครับผมสีซอให้ควายวัง เออวันนี้ต้องเป็นกรรมการด้วยนะครับพี่
ครับคือยังไงอ่ะ มันเครียดอ่ะ
อืม
วันนี้เครียดเครียดแน่ๆอยู่แล้ว
เตรียมตัวมาเครียด
เพราะเจอแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยเสียงแบบคุณภาพทั้งนั้นเลย
ครับผมมีอะไรจะฝากถึงน้องๆทั้งสามคนไหมครับ
ก็อยากจะบอกน้องๆว่าถ้าอยากได้คะแนนจากพี่ ก็ต้องมีดีมาให้พี่ดูนะ
นี
เออ่เดี๋ยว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 ผมเคยดูรายการฮะ
เออ ครับผม
เวลากรรมการพูดจะมีดนตรีรับส่งอย่างดีเลยครับ
อ๋อ
เออ
ช่วยเสริมกัน
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าน้องๆอยากได้คะแนนจากพี่ จะต้องมีดีให้พี่ดู
ไปไป ท่าเล็กไปท่าต้องใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
เออ ถ้าน้องๆอยากได้คะแนนจากพี่ จะต้องมีดีให้พี่ดู
นี่โอ้โหไม่ธรรมดา
นี่ต้องอย่างเงี้ย อย่างงี้ถึงจะเข้าแก๊ป
เป็นไงฮะอโนตครับวันนี้ศิลปินของเราที่มาร่วมเป็นกรรมการกับเราด้วย
โอ้เขาคุณภาพอยู่แล้วคนคนนี้
ครับ
จริงๆผมอยากให้เด็กๆนะเอาไว้เป็นเยี่ยงอย่างได้ในการร้อง ถามว่าวิธีการดึงไมค์เด็กถ้าเด็กมาประกวดมาดึงไมค์อย่างยิ่งยงเนี่ยพวกเราก็จะต้องติว่าอันนี้ไม่ถูกต้องไม่จำเป็นต้องไปเล่นกับไมค์แต่ระดับที่เขาร้องเขารู้ระดับเขาอยู่ว่าพลังเสียงเขาอะถ้าเกิดเขาไม่ดึงไมค์ออกนี่ลำโพงแตกได้
ครับ
คือคนคนนี้ร้องเพลงอะไรก็เพราะร้องเพลงอะไรก็ดี คือเขาดีอ่ะ อันนี้ต่อหน้านะลับหลังไปนึกเรื่องโชคดีครับ พูดจากความรู้สึกตั้งแต่มันอำผมเรื่องแดนเซอร์แล้วฮะ ต่อหน้าก็ต้องต้องสร้างภาพนิดหน่อยผม
ครับผม
ครับผม
พี่สุครับ
คือต้องยอมรับยิ่งยงว่าเป็นนักร้องทรงพลังมากๆทุกครั้งที่ เห็นเขาร้องเพลงนี่แบบ คือจุกอะ เขาสุดจริงคนนี้แล้วก็เมื่อกี้ที่ป๋าบอกอะนะคะคือไอ้ character ส่วนตัวของเขาไอ้ท่าต่างๆหรือแม้แต่การถือไมค์กระชากไมค์เนี่ยนักร้องหลายคนที่เขาเห็นคุณเป็นไอดอลนะเขาก็เอาไปทำตามแต่ทีนี้บางอย่างมันเป็นเฉพาะบุคคลที่ทำได้พลังไม่ถึงแรงไม่ถึงก็ไปทำแบบคุณไม่ได้อะไรเงี้ยเด็กเขาก็พยายามทำเราก็แนะนำคือเขาทำอะไรก็ดูดีจริงๆนะเวลาเขาขึ้นร้องเพลงนี่ถือว่าองค์ลงจริงๆองค์ลงจริงๆเลย
เฮ้ย
โอ้โห
มาดีอยู่แล้ว
ครับองค์
โอ้
โอ้
องค์ลงครับผม
มาองคพเทศที่ไหนเนี่ยมีองคพเทศด้วย
แม่คุณ
ครับผมนะฮะ
ก็สุดยอดแล้ววันนี้ขอบคุณมากกับเพลงนี้เจ๊ไม่ได้ฟังนานมากเลยยงแบบเหมือนมามาหยอดอาหารอร่อยๆให้หูของเราเลยรู้สึกรื่นหูมากวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมคุณครูสลาครับ
มีหลายที่เขาบอกว่าของมันต้องมีนะ แต่ว่ากับเวทีนี้เนี่ยคนนี้ต้องมา
โอ้โห ขอบคุณครับ
เพราะว่าถ้าไม่มาเนี่ยมันมันขาด เพราะว่าพี่ยิ่งยงนอกจากมาแสดงมาร้อง มันก็เป็นเป็นตำราหนึ่งอยู่แล้วของผู้มีประสบการณ์ แล้วก็เป็นผู้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างที่เรารู้กันอยู่ อย่างตอนกระชากไมค์เมื่อสักครู่เนี่ยอย่างที่พี่โน้ตและพี่สุบอก ถ้าเป็นคนอื่นเราจะห้าม แต่นี่กลายเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงเลย ซึ่งจะทำได้คือพลังเสียงต้องเหลือเฟือจริงๆ เหมือนร้องถ้าร้องในสตูดิโอก็คือรอบเดียวเอาเลย
ครับ
เอาได้เลย <laughs> เพราะว่าไม่เพี้ยนไม่แกว่งอะไรเลย พลังดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากการร้องที่เป็นต้นแบบแล้วผมเชื่อว่าประสบการณ์ของพี่ยิ่งยง จะได้มาช่วยกันเป็นกรรมการ และก็ ให้ความเห็นกับผู้เข้าแข่งขัน จะได้ประสบการณ์มากขึ้นครับผม ขอบคุณที่มาครับ
ขอบคุณครูครับ
ครับผมเป็นไงครับได้ฟังเสียงของคณะกรรมการของเรา
ดีใจครับจริงๆดนตรีไทยเนี่ยเป็นดนตรีที่
ครับ
อยากจะบอกน้องๆรุ่นหลังได้มีโอกาสเอาไปใช้ได้เด็กรุ่นหลังอาจจะใช้แบบสากลจนเกินไปจนลืมว่าของไทยเราก็มีดีเหมือนกันโดยเฉพาะดนตรีไทยเนี่ยถือว่าสุดยอดครับก็ฝากน้องๆไว้ด้วยอะไรกันนะครับ
ครับผมนะฮะวันนี้พี่ยิ่งยงก็เป็นกรรมการรับเชิญกับเรานะฮะจะมีคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนให้กับน้องๆหลังจากนั้นก็แล้วแต่นะฮะลดลำดับลงมาแล้วแต่ความสามารถของน้องๆนะครับผมพร้อมไหมฮะ
ครับ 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 พร้อมมากครับ
ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
เห็นชื่อนักร้องเห็นชื่อน้องๆแล้วก็เครียดเพราะดูน้องๆมาตลอดเลยอ่ะ
ครับผมโอ้โหอ้าวช่วงหน้าครับกลับมาสนุกกันต่อกับการแข่งขันของกลุ่มเพชรสีชมพูพักสักครู่เดี๋ยวกลับมากับเพชรตัดเพชรครับ
ช่วงหน้าเราจะได้พบกับการระเบิดศึกของเหล่าศิลปินเพชรสีชมพูทั้งสามคนที่เตรียมไม้เด็ดและความพร้อมกันมาอย่างเต็มที่จนทำให้เวทีแห่งนี้ต้องสั่นสะเทือน